มีคนสงสัยว่าทำไมอริยบุคคลเนี่ย ไม่สงสัย ใน สิ่งที่ศาสดาไม่พยากรณ์ ทิฏฐิที่ศาสดาไม่ทรงพยากรณ์ทำไม อริยบุคคลเขาไม่สงสัย พระศาสดาก็เลยตอบว่าเพราะเขาเห็นเหตุเกิดของทิฏฐิความดับแห่งทิฏฐิ นั้นทิฏฐิจะเกิดได้ต้องวิญญาณังปฏิทิตัง นะ เมื่ออริยบุคคลนั้นรู้แล้วเข้าใจแล้วว่าเหตุเกิดของทิฏฐิคือการที่วิญญาณไปตั้งอยู่ละนันทิ เห็นเหตุดับของทิฏฐิละนันทิจบ ดังนั้น ทิฏฐิอะไรก็ตามที่พระเจ้าจะพยากรณ์ไม่พยากรณ์ หมดข้อสงสัยหมดปัญหาเพราะเห็นเหตุเกิดและความดับของมันแล้ว แล้วพระเจ้าก็บอกว่าแล้วเขาก็ไม่คิดจะสงสัยด้วยในสิ่งที่พระเจ้าไม่พยากรณ์ นะ เพราะเห็นเหตุเกิดและความดับแห่งทิฏฐิรู้ต้นเหตุมันแล้ว ดังนั้นไม่มีความหมายที่จะ ไปสนใจว่าพระเจ้าจะพยากรณ์อะไร ตัวนี้ก็เลย มาเสริมกับ สิ่งที่อาตมาบอกว่าอย่าไปสนใจเนื้อหาอารมณ์ เข้าใจไหม เพราะเนื้อหามันจะหมดราคาเลยถ้าโยมเห็นเหตุเกิดมันความดับมัน แล้วจะไปสนใจเนื้อหาทำไม รู้เรื่องอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิรู้เรื่องภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิสังโยชน์ที่สร้างการเกิดสังโยชน์ที่สร้างภพดับสองตัวนี้เป็นอรหันต์ ก็ไม่ต้องสนใจเนื้อหาอารมณ์ละอารมณ์จะเกิดขึ้นมาเป็นอกุศลกุศล ทิ้งอย่างเดียว รู้ตัวปุ๊บทิ้งรู้ตัวปุ๊บทิ้งอย่างเนี้ยนะ ส่วนไหนที่ยังละไม่ได้ตัดไม่ได้ก็ฝึกทิ้งไปเรื่อยๆ ตรงที่มันยังละไม่ได้มันต้องกลับมาเกิดอีกแน่นอน แต่ การดับนั้นเราไม่ได้ดับด้วยวิธีการที่เอากุศลมาดับอกุศลอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่การไปคิดเพิ่มแต่เป็นการ ดับการเกิดเลย นะจบการเกิดจบภพไปเลยอย่างเนี้ย ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ นะ ทีนี้ถ้าเราไม่ทราบพระสูตรเหล่านี้เนี่ย เราอาจจะเกิดความเคลือบแคลงสงสัยว่า มันอาจจะทำไม่ได้ มันจะต้อง ใช้เหตุผลใคร่ครวญละมั้งใช้ปัญญาอย่างนี้นะ วางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยมันจะหมดไหม ก็เป็นฐานะที่เป็นไปได้ที่น่าสงสัย แต่พอพระ ศาสดาตรัสพูดเรื่องนี้ว่านี่มันคือสังโยชน์เครื่องผูกด้วย จบเลยทีนี้ หมดข้อสงสัยว่าอ๋อทิ้งตัวเนี้ยตัวเดียว แล้วเสริมกับอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศที่ตรัสบอกกับพระอานนท์ว่าถ้าเธอทิ้งอารมณ์ได้ไวดุจกระพริบตาในอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ มันก็มาเสริมกันอีกว่าอ๋อเราทิ้งได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นพอดุจกระพริบตาพวกอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศอ้าวแสดงว่าเราเข้มแข็งขึ้น ใช่ไหม เนี่ย ดังนั้นสุตตะมันก็จะมาเสริม การประพฤติปฏิบัติการภาวนาของเรา ให้เข้าใจมากขึ้นมากขึ้น เราก็จะเดินทางเส้นนี้ได้อย่างหมดข้อสงสัยลังเล นะเกิดใครมาสะกิดเอ๊ะเส้นทางเนี่ยคุณกำลังเดินไม่ถูกนะ ไม่สงสัยใช่ไหม ตอบได้โดยธรรมด้วย นะเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระศาสดาตรัสไว้อย่างนี้อย่างนี้ นะ นั้นเราก็จะสามารถ ตอบบุคคลผู้สงสัยได้อย่างเป็นธรรมเป็นวินัยนะ